ทั้งสองทีมอ่ะ
เออ
มันเปลี่ยนได้ตลอดเลยเว้ย
อ่าฮะ
คือจริงๆแล้ว
หมายถึงเพลงเหรอ
หมายถึงว่าทีม
ครับหน้า
คนในทีม
เพราะว่าพอวันนี้แถลงข่าวเนี้ยเราเราเบาใจแล้ว เพราะเรารู้ว่าสี่คนเขาไม่ได้เหนียวแน่นนะ
ใช่ไง
อ๋อใช่
ไม่เหนียว
เขาเหนียวแน่น
เขาไม่เหนียวแน่นค่ะเขาตีกันทุกวันค่ะ
เออสี่โพดำเขาว่ามาขนาดนี้เขาปรามาสนะ เธอต้องแสดงกำลังแล้วว่าเธอสามัคคีกันขนาดไหน
เอาจริง ๆ แล้วสนุกสนานแน่นอน
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นความบันเทิงความ entertain ก็จริง แต่จริง ๆ แล้วพวกเราเหนียวแน่นมากจริง
จริงๆคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแห่งชาติเลยนะคะ
ครับพี่ฉอด
เพราะเป็นสิ่งที่ชาติเราควรจะรู้ว่าเราต้องมีความสามัคคีกัน
แบบนี้
แบบนี้
แบบนี้เหรอครับ
เมื่อกี้เหรอฮะ
เกลียดความสรุปของพี่ฉอด
ใช่แล้วไปสรุปอะไรที่แบบงงมากไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นนายคนได้ยังไง
เนี่ย
อุ้ยแรงมากอุ้ย
ออฟ
หยอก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 
ออฟ
ได้
เอา
ยังไงดี
ไม่เหนียวแน่น
ถ้าเกิดออฟจะพูดแบบนี้กับพี่ฉอดอะ
แล้วยังไง เดี๋ยว
ออฟ
อ๋องจะบอก
ออฟว่าเราเลยดีกว่า
พี่ฉอดครับ
นี่
ผมผมก็ไม่รู้พี่ออฟพูดแบบเนี้ยเขาจะมีคอนเสิร์ตหน้าอีกได้ยังไงนะครับ
ไม่
พี่ฉอดครับ
ไอ้นี่
เขาจะมีคอนเสิร์ตหน้าได้อีกยังไงครับพี่ฉอด
มาอยู่ในคอนเสิร์ตด้วยไหม
อะไรนะ
มันสนุกดีเหมือนกันนะ
ไม่เอาไม่เอาฉันเหนื่อยเธอเธอรู้ไหมว่าฉันต้องหยักสมองฉันตอนเนี้ยหนึ่งต้องโฮสคริปต์ให้รอดเนี่ยเราต้องมาดูผู้มึงด้วยเนี่ยตอนเนี้ยมันเหนื่อยขนาดไหน พี่ฉอดครับ spoil ได้ไหมว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เรารู้สึกว่า ว้าว เกิดขึ้นบ้าง
เอาตรงๆไหม
จ้ะพี่
มึงคิดว่าทำงานกับไอ้พวกเนี้ย จะมีความพร้อมอะไรไหม
เออ
เพราะมันเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ
เหมือนหน้าทุกวันอะ
อุ้ยแรง
นี้
มาก
อย่าว่านี้
เขาใจยัง
เข้าใจ
ไม่คือประเด็นคือพอพูดเรื่องหน้า
อย่าว่านี้มึงไม่ดูหน้าตัวเองเลยค่ะ
ใช่ก็กูจะกลับไปบอก อย่าไปว่านี้ มันถึงกู
เขาไม่เหนียวแน่นกันแล้ว
อ๋อมันเด้งมันเด้งไป
เขาก็ไม่ได้ดีกันนะนั่นน่ะ
เออ
ใช่ใช่
เข้าใจไหม
Change Showbiz
คอนเสิร์ตหน้าหนัง
แห่งปี สองห้าหกหก
พวกเราไม่แบ่งฝ่าย อีกดอกอีกดอกอีกดอกสามดอกจิก
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน จิกกัดฟาด จนเวทีนี้ไฟลุกแบบเนี้ยคอนเสิร์ต สี่ โพดำปะทะ สาม ดอกจิก หนึ่ง และ สอง เมษายน สองห้าหกหก ที่ Royal Paragon Hall เดี๋ยวเจอดีแน่